ไดกิ้นยังไม่ได้เลิกจ้างพนักงานที่ประท้วงเรื่องโบนัสนะครับ แค่แช่แข็ง กลายเป็นประเด็นข่าวดังเลยนะครับ เมื่อพนักงานของไดกิ้นบางส่วนไม่พอใจกับการจ่ายโบนัสประจำปีของทางบริษัท และได้มีการเจรจาต่อรองกันกว่า 10 รอบแต่ก็ไม่สำเร็จครับ จนทำให้ทางไดกิ้นเนี่ยขอใช้สิทธิ์ปิดงาน และทำให้หลายคนเข้าใจว่าไดกิ้นเลิกจ้างพนักงานที่ออกมาประท้วง ล่าสุดทางเพจกฎหมายแรงงานได้ออกมาโพสต์บอกว่าการปิดงานของนายจ้างไม่ใช่การเลิกจ้างครับ ยังคงมีการจ้างแรงงานอยู่ แต่ว่าให้หยุดทำงานชั่วคราว โดยการปิดงานนายจ้างจะไม่มีการจ่ายค่าจ้างครับ ซึ่งถือว่าเป็นการใช้สิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อเป็นการตอบโต้ลูกจ้างในกรณีที่มีข้อพิพาทแรงงานเกิดขึ้น และไม่สามารถตกลงกันได้ ทางเพจบอกว่าลูกจ้างต้องการเงิน นายจ้างต้องการงาน การปิดงานทำให้ลูกจ้างไม่มีเงิน นายจ้างก็ไม่มีงาน และอาจจะส่งผลกระทบต่อการส่งมอบสินค้าได้ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะอดทนมากกว่ากัน มันคืออำนาจของการต่อรอง ในขณะที่ทางเพจของอีซ้อขยี้ข่าวอีซ้อได้ออกมาโพสต์บอกว่า มาตรการนี้มันคือการแช่แข็ง ใครทนได้ก็ทนไป ใครทนไม่ได้ก็ลาออก เรียกว่างานนี้ใครอึดกว่าชนะ